สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า ใบบัวบกจ้าแต่พันธุ์นี้กินไม่ได้นะใบบัวบก อยู่ในโอ่งสวยเลยจ้าไปเก็บ ร้องอยู่พักใหญ่แหละ นี่มีอะไร ข้าวก็มีกินน้ำก็มีกินนะร้องทำไมล่ะจ๊ะ อึ๊บ นี่ ฉันจะบอกเธอว่าฉันไข่ให้เธอแล้วใช่ไหม ที่ร้องเนี่ยใช่ไหม กินน้ำกินน้ำร้อนใช่ไหมล่ะแต่อยู่ที่ร่ม นี่จ้ะอยู่ที่ร่ม ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่จ้า จะเก็บไข่ อึ๊บอึ๊บอึ๊บมือไม่น่า มือไม่น่า มอง ขอเก็บไข่หน่อยนะจ้า ได้แล้วจ้าไข่สองใบมีสองตัวมีไก่สองตัวไข่สองใบ เดี๋ยวไป วันนี้พี่โฟนจะกินอะไรตัดกินทอดหรือจะกินต้มไม่รู้นะ นี่ได้อาหารแล้วจ้า อาหารไม่ต้องซื้อวันนี้ลดรายจ่าย1 วัน นี่จ้ะ ไข่สดๆเลย นี่ ไข่สดๆเลยจ้า <laughs> ได้มา ไปจ้า <laughs> พี่โฟนกินจ้าครอบครัวทำกับข้าวให้พี่ไอไอกับพี่ไอโฟนกินกันจ้า <laughs> ตัวสีดำเขาเป็น ขาเขาเป็นงอจ้ะขาเขางอเห็นไหมเอ่ย ขาเขางอ เขาถ้าปล่อยไปเขาจะหาอาหารไม่ได้จ้าโอ้นั่น ติดดูขาเขาติดรากไม้เขาก็จะไปไหนไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ไปเดี๋ยวเอา ขาเขาออกจากรากไม้ก่อน ปึ๊บ ได้ไหม ได้ปะ ราก บอกไม่เป็นไร โอเค อยู่ตรงนี้เย็นที่สุดแล้วนี่ น้ำก็มีอาหารก็มีพร้อม นี่ร้องทำไม กระเพาะตึง กระเพาะตึงเลย จับหน่อยจับหน่อย กระเพาะใหญ่กระเพาะตึง ทำกรงธรรมดาจ้ะ ทำด้วยเขาเรียกอะไรนะ แป๊บ ทำด้วยแป๊บจ้ะท่อ PVC จ้ะนี่ ทำง่ายๆจ้ะ ทำง่ายๆแต่คนอื่นเขาจะใช้ข้องอข้ออะไรน้อยกว่าป้าแต่ป้านี่ใช้เยอะไปหน่อย นี่ ก็ใช้กรงขังไก่ได้สบายๆจ้ะ แล้วก็อันนี้มันมีอยู่แล้ว นี่ตาข่าย ตรงนี้ไว้ที่เปิดให้อาหาร ให้อาหารให้น้ำ หรือไม่งั้นก็เปิดข้างล่างก็ได้ ยกข้างล่างเราก็ให้เลย ง่ายๆ สไตล์บ้านๆ <laughs> ไปแล้วจ้า ไปแล้ว นี่ ไปแล้วจ้า ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านิ่มสัพเพเหระ Channel ด้วยนะ วันนี้พาพี่น้องมาเก็บไข่จ้า ไม่ต้องลดรายจ่าย1วันจ้า นี่ ยังไม่รู้จะทำอะไรกินเนาะ ไปแล้ว ฝากด้วยนะจ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านิ่มสัพเพเหระ Channel ด้วยนะ ไปแล้ว สวัสดีจ้า